สวัสดีจ้า วันนี้มากินมื้อเที่ยงเหมือนเดิมค่ะ กินก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บไทย มีไข่ มีหมูกรอบค่ะ เต้าหู้ แล้วก็มีหมูตุ๋นค่ะ แล้วก็เครื่องใน มื้อเที่ยงเหมือนเดิม อืมร้านเค้กเงินล้านเมืองพลนะคะ อยู่ติดถนนมิตรภาพอร่อยมากค่ะ กินประจำ เครื่องแน่นเยอะมาก